Historia que tú hiciste, historia por hacer. Hola สวัสดีครับ ชาวมาดริดดิสต้าทุกคน วันนี้อยู่กับผม สมต่วย วัยรุ่นชุดขาว หากเราจะย้อนกลับไปดูนักเตะที่เปิดตัวกับสโมสรเรอัลมาดริดได้หวือหวาและน่าตื่นตาที่สุด เราถึงกับต้องย้อนไปประมาณ สิบสี่ ปีกันเลยทีเดียว นั่นคือนักเตะอย่างคริสเตียโนโรนัลโดหรือ ซี อาร์ เซเว่น ตำนานเรอัลมาดริดของเราครับโดยที่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับเป็นนักเตะคนสุดท้ายครับที่เดบิวต์ให้กับสโมสรเรอัลมาดริดแล้วสามารถสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับแฟนบอลได้โดยการที่เขาเนี่ยลงเตะไปสี่นัดแรกและสามารถทำได้ถึงห้าประตูให้กับสโมสรเรอัลมาดริดในช่วงปี สองพันเก้า เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าหลังจากนั้น สิบสี่ ปีก็ไม่มีนักเตะคนไหนที่สามารถเดบิวต์เปิดตัวด้วยการทำประตูได้ทุกนัดอย่างคริสเตียโนโรนัลโดจนมาถึงปีนี้ครับก็มีนักเตะหน้าใหม่ที่ค่าตัวรวมๆแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบล้านยูโรนั่นคือจู๊ดเบลลิงแฮมนั่นเองครับโดยนับตั้งแต่จู๊ดเบลลิงแฮมนะครับได้ย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาอยู่เรอัลมาดริดตอนนี้ครับฟอร์มของจู๊ดเบลลิงแฮมเนี่ยก็ยังดูว่าจะร้อนแรงไม่รู้จะไปหยุดอยู่ตรงไหนเลยโดยการลงสนามในศึกลาลิก้าของจู๊ดเบลลิงแฮมครับเขาสามารถยิงได้ทุกนัดนั่นหมายความว่าสถิติที่ตัวเขาทำได้นะครับจะเทียบเท่ากับคริสเตียโนโรนัลโดโดยการที่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่ที่ลงสนามให้กับเรอัลมาดริดสี่นัดแรกและทำประตูได้ทุกนัดเลยและอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ตัวเขาเนี่ยทำได้เหมือนกับคริสเตียโนโรนัลโดเลยนอกจากการยิงสี่นัดแรกแล้วนะครับนั่นก็คือจำนวนประตูครับห้าประตูเนี่ยที่เขาทำได้จากสี่นัดก็ยังเทียบเท่ากับคริสเตียโนโรนัลโดที่ทำไว้ในปี สองพันเก้า อีกนะฮะนับว่าเป็นการเปิดตัวที่ยอดเยี่ยมที่สุดในรอบสิบกว่าปีเลยครับแล้วนอกเหนือจากการที่ทำสถิติต่างๆนานานะครับได้เทียบเท่ากับคริสเตียโนโรนัลโดสำคัญไปกว่านั้นครับนั่นคือการที่ทำให้เรอัลมาดริดครับสามารถยึดหัวตารางณเวลานี้ไว้ได้ครับเพราะหลายๆประตูนะครับที่จู๊ดเบลลิงแฮมได้ทำให้กับเรอัลมาดริดในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ต้องเรียกกันว่าเป็นประตูตัดสินชัยชนะเลยครับว่าจะได้แค่เสมอหรือสามารถเปลี่ยนผลเกมนั้นให้เป็นชัยชนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่จู๊ดเบลลิงแฮมทำได้นะครับรวมไปถึงเกมที่ลงเล่นเนี่ยฤดูกาลนี้เราเล่นนอกบ้านก่อนถึงสามแมตช์นะครับเพิ่งกลับมาเล่นในบ้านเพียงแมตช์เดียวแต่ทำสถิติได้ขนาดนี้เนี่ยก็ต้องถือว่ายอดเยี่ยมมากจริงๆครับและอีกหนึ่งจุดนะครับที่น่าสนใจของจู๊ดเบลลิงแฮมนั่นก็คือการที่ตัวเขานะฮะเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ครับถ้าเราเทียบกับคริสเตียโนโรนัลโดที่มาแรกๆนะครับเล่นในตำแหน่งปีกก็ต้องยอมรับเขาว่ามิดฟิลด์เนี่ยทำประตูได้ค่อนข้างยากมากกว่าอยู่แล้วแต่อาจจะด้วยระบบ สี่ สี่ สอง Diamond ของอันเชลอตติครับทำให้จู๊ดเบลลิงแฮมได้เฉิดฉายและได้โชว์ของให้พวกเราได้เห็นกันนะฮะ ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับในแมตช์ต่อๆไปเราเองเนี่ยก็คงไม่ได้คาดหวังจะให้เขายิงในทุกๆแมตช์นะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็ไม่ใช่กองหน้าธรรมชาติแต่อย่างใดแต่ถ้ามีโอกาสยิงได้เราก็ร่วมลุ้นร่วมเป็นกำลังใจให้เจ้าหนูจู๊ด เบลลิงแฮมเนี่ยโชว์ฟอร์มที่โดดเด่นแบบนี้กันต่อไปเรื่อยๆทั้งฤดูกาลกันเลยแล้วกันนะครับชาวมาดริดิสต้าสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมต่วยขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ